โอ้ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เจ้าหญิงรายากับเจ้าหญิงมู่หลาน
และนี่คือสองเจ้าหญิงนักสู้แห่งเอเชียจากดิสนีย์ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เชื่อว่ารู้สึกเหมือนผมใช่ไหมครับ นอกจากจะสนุกแล้ว แต่ยังเหมือนทำให้เราได้ย้อนวันวานในสมัยเด็กๆ เรียกได้ว่าแต่ละเพลงสามารถเล่าเรื่องราวได้ครบทุกอารมณ์ ทั้งความรักแบบพี่น้องจาก Disney's Frozen ความเป็นวายร้ายจาก Maleficent และ Cruella ความกล้าหาญจาก Raya and the Last Dragon และมู่หลาน ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ Story Disney ให้คุณมากกว่าความสนุก แต่เป็นการสอดแทรกแง่คิดให้กับพวกเรา